สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซครับ ดินที่โกดังเนี่ยขาดออกหมดแล้วใกล้จะถึงห้องน้ำแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาเอาดินไปอัด โอ้มีปัญหาทุกปีเลย ข้างโกดังผม มาซื้อดินกับผู้ใหญ่แลครับบ้านหนองโพด วิ่งไปไม่ไกลนะ อยู่หลังโกดังผมนี่แหละ หลังหมู่บ้านเลยหมู่บ้านข้ามหมู่บ้านไปก็เป็นโกดังเดี๋ยวพาไปดูเส้นทาง ก็ค่อยๆวิ่งเอาครับ เรา มาอาศัย อยู่กับ พี่น้องชาวบ้านหนองโพดครับ ต้อง ให้เกียรติ นะครับ อ๋อ มาซื้อดินรถละ80 บาทครับ ขอบคุณเสี่ยแหลมเป็นคนขับ ยอมจอดรถ6 ล้อตัวเองขับเลย เสี่ยแหลม ไปดู อ๋อดินมหาศาลเลยในนี้ นึกถึงสมัยก่อนนี่สมัย10 กว่าปี ที่ผมมีแมคโครใหม่ๆนะบ่อดินเยอะๆอย่างนี้แหละ บ้านหนองแวงด้วยนะไม่ได้มาไกลขนาดนี้ ดูครับใช่หมดนะครับที่วัวยืนอยู่ทางนู้นน่ะ เนินดินทรายสวยๆเลย ดินประมาณเป็น หมื่นคิว20,000 คิวในนี้4-5,000 รถน่าจะได้ วิ่งมาหลังหมู่บ้านครับ แต่ ผมจะไม่เอารถมาตักนะ ก็ให้ ผู้ใหญ่เป็นคนตักเลยครับผมจะซื้อดินวิ่งเอา มันจะ มีปัญหากับชาวบ้านนะครับต้องเอาคนในพื้นที่นะครับ เป็นบ่อดิน ก็มีรถมาซื้อดินเยอะครับ ป๋านิดก็มา ซื้อบ่อนี้แหละ ถ้ามีดินทรายที่ไหนนี่แก แป๊บเดียวแค่นั้นแหละรู้เรื่อง หน้าฝนนี่ก็น่าจะเยอะครับ รถมาซื้อ ดิน ประมาณ วิ่งประมาณ2 กิโลครึ่งครับไปกลับ5 กิโล แต่วิ่งได้ประมาณเกียร์3ไม่เกินนี้ ประมาณ2 กิโลครึ่งครับขาหนึ่ง ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาไปดู ที่โกดังว่า มันขาดไปเยอะแค่ไหนวันนั้นน่ะ ผมเอาเจ้ากาฟิลมาลอง กะว่าจะถมดินไงก็เอามาลองก่อน ที่ในคลิปที่ผมลองเจ้ากาฟิลนั่นแหละ ทีนี้ มัน ก็ไม่มีบ่อดินเนาะหาที่ลงบ่อไม่ได้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลยมาฝนก็มาตกโอ้โหมาหากาบฝน3 วัน 4 วันได้เรื่องเลยเดี๋ยวพาไปดู ทีแรกว่าจะจ้างเขาแหละสัก10,000แต่ดูแล้วบ่อดินมันอยู่ใกล้ก็ วิ่งเล่นไป รถไถตัวเองก็มี รถแมคโครผู้ใหญ่แลนี่มี2 ตัวนะครับเนี่ยตัวหนึ่งมาร์คเทน ขุดสระเพิ่งจะเสร็จครับ ขุดสระอยู่ตรงนี้ข้างหลังนี่นี่ตรง บ้านแกก็เป็นคนหมู่บ้านนี้แหละ นี่ แกทำสาธารณประโยชน์ด้วยครับขุดวางธงวางท่อ เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เป็นคนนิสัยดี ลูกบ้านก็รัก นะผู้ใหญ่เป็นอบต.เป็น ผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นอบต.หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นอบต.เพราะว่าอายุแกน่าจะเกิน60 ปีแล้วเลย น่าจะเป็นอบต.นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เป็นของชาวบ้านครับโอ้โหเล่นท่ายากครับมาเทนฮึบ ฮึบ ฮึบ นี่ แกมี2 คันครับมี Mark 8กับ Mark 10หาเงินทั้งปีทั้งชาติครับรถ2 คันนี้ ขับโดยตานายฝีมือมากครับ คนสารคามที่เป็นคนขับรถแมคโครก็น่าจะรู้จักแกดีครับตานาย ใส่แว่นตาดำขับได้ทั้งวันครับนี่บ้านแกอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้บ้านสวนครับ บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ติดถนนข้างหน้านู้นตรง ถนนดำนะ เดี๋ยวพาไปดู ที่มันขาด แต่ตอนนี้ให้ดูเส้นทางก่อนว่าประมาณ2.5 กิโลจริงๆไหม วิ่งเส้นหลังหมู่บ้านนี่แหละ หมู่บ้านหนองโพดนี่แหละ หมู่บ้านนี้ก็เป็นคนนิสัยดีครับอัธยาศัยดีผมก็เป็นคนที่ ไม่หวงของนะเวลาชาวบ้านเขาอยากจะใช้น้ำหรือว่า อยากจะเอาวัวเอาควายลงไปเล่นน้ำผมก็ไม่ว่าครับไม่ได้ว่าเลยให้เอาไปลงได้ครับ บางทีก็อยากจะสูบน้ำขอน้ำสูบใส่ข้าวก็ให้ครับ อยากจะหากุ้งหาอะไรก็ให้ครับผม เรามาอาศัยหมู่บ้านนี้นะ มาอยู่ กับชาวบ้านเนาะ เราก็ต้องเป็นคนของชาวบ้านด้วยนะครับ ปัญหานี่วัวมันจะวิ่งหนีเวลาเห็นรถ ปัญหามันจะเกิดมันออกมาได้ยังไง พอวิ่งเตลิดไปก็ ซวย เจ้าของอยู่ไสล่ะ โอ้ยังว่า ดีแล้ว อันนี้ก็พ่อใหญ่เมฆนะครับเป็นรถหมู่บ้านนี้แหละ ล้อ คนบ้านนี้แหละ ดีชาดีเซล รถแก10 กว่าปีแล้วครับ นานแล้ว โอ้ยตาสุดยอดเลยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังแข็งแรงอยู่เลยขุดฝังรั้วได้เฉยเลย ถ้าใครเคยมาโกดังผมก็ ถ้ามองเข้ามาในหมู่บ้านก็หมู่บ้านนี้แหละ หมู่บ้านหนองโพดนี่แหละ นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย กิ่งอะไรเนาะ โอ้กิ่ง โอ้เขาเอาดินมาเทในนี้ พ่อใหญ่เมฆเอาดินมาเทบ้านหลังนี้ ต้องวิ่งเส้นรอบหมู่บ้านครับ วิ่งเส้นนี้ ที่จริงผมก็ไม่อยากวิ่งหรอกเพราะว่ากลัวชาวบ้านจะว่า อู้ยตายตายแล้ว เห็นไหมเห็นไหม นี่แล้วนี่แล้ว ขนาดไปเบาๆดินี่ ที่จริงก็ไม่อยาก จะวิ่งหรอก อยากจะจ้างเขาวิ่งมากกว่า คงจะได้จ้างแหละดูจากสถานการณ์แล้วนี่ เที่ยวหนึ่งใช้เวลาประมาณ20 นาที เพราะว่าเราต้องขับเบาๆในหมู่บ้าน ขับเร็วไม่ได้ครับ เราเป็นคนหมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านไหนก็ช่างครับ ต้องขับเบาๆ ขับเร็วไม่ได้ ต้องขับให้เบาที่สุด กะว่าจะวิ่งใส่สัก30 รถก่อนนี่นะ อุดรอยที่มัน ขาดไป อันนี้ก็รถที่2ขอแต่วิ่งเบาๆครับ ไม่ให้มีฝุ่น แล้วก็ว่า ให้มันมีอันตรายต่อเด็กๆ ดูแล้วเหมือน ขับเบาที่สุดอะดูให้เห็นว่าขับเบาที่สุดอะ ขับไม่ถึง ถ้าจะดูเรือนไมล์ก็ประมาณ20เนี่ยเหมือนรถแห่ มันก็เลยใช้เวลา20 นาทีรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถเบารถหนักก็ต้องเบาต้องคานที่สุดนะครับ รถชาวบ้านเริ่มเยอะแล้วนี่ อีกเที่ยวหนึ่งก็ต้องพอแล้วเนี่ย รถชาวบ้านเริ่มเยอะแล้วเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้ว ต้องให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนมีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลัง ไปเลยครับ ไปเลยครับมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับ วิ่งทะลุมาก็มาถึงโกดังแล้วครับ ไม่ถึงเกียร์3ไม่ถึงเกียร์4ครับวิ่งได้3เกียร์ เดี๋ยวจะพา ลงไปดูตรงที่มันขาด ไม่ลงไปดูเนี่ยดูในโทรศัพท์บนรถนี่ก็เห็นครับ โอ้ยโอ้โห ฮะ ลงไปเอาบิลค่าไฟเออใช่บิลค่าไฟผมก็ลืมไปเลย นี่ครับขาดทางนู้นขาดจะไปถึงห้องน้ำอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้ยดูดิ มันขาดมาจนถึงห้องน้ำแล้วนี่ มันจะไปแล้วนี่ห้องน้ำผมอ่ะ <laughs> หายแล้ว แบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว ต้องเทด้านข้าง โอ้ยแบบนี้อันตรายว่ะ เทแบบนี้อันตราย กลัวมันจะ ทะลุลงไปเลยข้างล่าง ที่ไกลๆหน่อยก็ได้หรอกรถไถก็มี เดี๋ยวพาลงไปดูกัน น้ำมันจะขึ้นหรือเปล่า ผมหยุด ดัมผมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันปั๊มเล็ก มันจะไม่ขึ้นเลยนะถ้าเกิดไม่กดคันเร่ง แต่ถ้าเป็นปั๊ม3 เมตรเนี่ยพวก6 ตัน10 ตันเนี่ยโอ้โห รถดับเลยแล้ว พวกนั้นอะ รถดับกึกเลย นี่ วันนั้นเอารถมาลองอยู่นี่ แต่ไม่รู้ว่ามันมาขาดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่ จะอุดตรงนี้ไว้ก่อนครับอย่างน้อยๆก็อุดตรงนี้ไว้ก่อนถ้าฝนมาอีกมันก็จะขาดอีก โอ้มะม่วงมี ออกดกเถอะวะ นี่กี่ลูกเนี่ย 1 2 3 4 4 ลูกเจ๊แอมเอาไปแล้วลูกหนึ่งวันนั้น โอ้ ปลูกมะม่วงได้กินลูกดีใจแท้ ครั้งแรกเลย โอเคครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ